สิบหกนาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะครับขณะนี้นะครับ
ตาหลวงตา
สาธุสาธุครับ
ครับ หน้าปตทวัดตะบันนะครับตอนนี้หลวงตากำลังเดินทางไป
สาธุสาธุครับ สาธุสาธุ อ่ะมีนมเลย เอาได้เลยเป็นมงคลหลวงตารับได้เลยครับรับได้เลย สาธุครับ คุณพ่อยกก่อนครับยกถวายหลวงตาก่อนสาธุครับผม
โทรศัพท์ครับวางโทรศัพท์ก่อนครับ
อันนั้นถวายไหมแม่
ถวายไหมข้างล่าง
ข้างล่างถวายไหมครับถ้าถวายยกขึ้นเลยนะครับสาธุครับผม สาธุครับผม สาธุครับ ยกน้ำก่อนนะครับสิ่งของที่นำมาถวายนะครับยกขึ้นก่อนครับผมสาธุครับหลวงตาผ่านแล้ววางได้เลยนะคุณพ่อ เดี๋ยวจะมีรถกู้ภัยมารับด้านหลังนะครับสาธุครับ เก็บตังค์ใส่กระเป๋าด้วยแม่แล้วก็มารอใหม่ได้นะครับ